สวัสดีค่ะ Dalik Channel นะคะ จะมาบอกเคล็ดลับทำกระจงให้มันเป็นทรงที่ไม่สูงชะลูด แล้วก็ตกแต่งให้ดูเป็นซุ้มนะคะ สวยงามไปชมเลยค่ะ Dalik Channel พาเพื่อนๆชมนะคะ ที่บ้านต้นกระจงก็คือต้นแผ่บารมีนะคะเพื่อนๆมาชมกันเลยค่ะ Dalik Channel จะใช้วิธีตัดตรงยอดนะคะ ไม่ให้สูงชะลูด แล้วตัดตรงกลาง แล้วหาพลาสติกหรือว่าถุงอะไรก็ได้ค่ะ ไปมัดไม่ให้แตกยอดขึ้นอีกนะคะ เพื่อที่จะให้แผ่บารมีสวยๆนะคะเพื่อนๆ ต้นแผ่บารมีหรือต้นกระจง คือเป็นไม้มงคลชนิดหนึ่งนะคะ แต่สมควรที่จะปลูกห่างออกจากตัวบ้านสักหน่อยนะคะ เพราะรากมันจะไปทำลายตำปูนหรือตัวบ้านให้แตกร้าวได้นะคะเพื่อนๆ ต้นแผ่บารมีหรือต้นหูกระจง เชื่อกันว่าเป็นไม้แผ่บารมี เป็นไม้มงคลเจริญเติบโตที่รวดเร็วและมีแผ่แผ่กิ่งก้านสาขาออกมาให้ความร่มเงานะคะ ควรปลูกต้นหูกระจงไว้หรือบริเวณรอบบ้านจะช่วยเสริมบารมีให้แก่ผู้ปลูกหรือคนที่อยู่ในบ้านให้ชีวิตมีความสุข ความเจริญมีความก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ เห็นไหมคะ Dalik Channel ตัดตรงกลางเลยนะคะ ที่เพื่อแล้วก็เอากระสอบไปคลุมเพื่อไม่ให้กิ่งแตกออกมาใหม่ให้สูงชะลูดจะไม่สวยนะคะ ตอนนี้จะตัดตรงกลางแล้วก็ให้แผ่สาขาแผ่กิ่งเพื่อแผ่บารมีที่สวยงามอย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ประโยชน์ของต้นแผ่บารมีเป็นพุ่มนะคะ จึงนิยมปลูกตกแต่งในสวนหรือว่าประดับตามริมถนนหนทางนะคะ ก็เป็นไม้ที่ให้ความร่มเงากับเราได้อย่างดีและช่วยบังแดดได้ดีด้วยค่ะ ก็ชมเลยนะคะ ความสวยความงามของต้นแผ่บารมีนะคะ อุ้ยลืมบอกเพื่อนๆไปนะคะ อีกหนึ่งเรื่องนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้เคยได้ปลูกต้นแผ่บารมีหรือต้นกระจงนะคะ Dalik Channel ขอแนะนำต้นหูหนูจะดีกว่าแล้วใบจะไม่ร่วงนะคะ เหมือนต้นแผ่บารมีนี้ใบจะร่วงและผลัดใบบ่อยๆนะคะเพื่อนๆ อย เต่างอย กินน้ำยาปากแดงไงล่ะเต่างอยล่ะ กินน้ำยาปากแดงไงล่ะ โอ้โหเต่าแงว งอยนี่ไม่รู้บุญคุณคนเลยเนี่ย ไม่รู้บุญคุณคนเลยเนี่ย ไก่เนี่ย ไก่เนี่ยไม่รู้บุญคุณคนเลยเนี่ย จะเตะ เตะมาม่าเนี่ย ทำไมเต่างอยทำอย่างงี้ เต่างอย นี่ฝนตกแล้วเต่างอย เดี๋ยวเป็นหวัด In the box เร็ว ไป in the box เร็วเต่างอยเร็ว ไป ไป in the box ไปเร็ว in the box เร็ว ขอบคุณค่ะ ทุกกำลังใจนะคะที่มอบให้ Dalik Channel ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Dalik Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณโชคดีทุกคนนะคะ บ๊ายบาย